ข้าลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือ10 นิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณ องค์ปู่ปาริจิตทาน ขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาคู่พร้อมดอกพำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเขาใส่ออกลีลา คือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่ สู้เอาไว้ นั่นบนสูงทานเอ้ย เจ้าเอ๋ย
อันหน่อย
อ่ะถือเลย
โปรโมชั่นให้หน่อย
เดี๋ยวเราเอาสบู่ก่อน
ได้ไหมเอาไหมเอาไหมเอาไหม
ผลิตภัณฑ์ของหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ วันนี้ FC ช่วยมาอุดหนุน
2 ก้อน 150 นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ช่วงนี้โปรโมชั่นนะครับ2ก้อน150ธรรมดา ก็ก้อนละ90
เจอตั้งแต่วันแรกเลย
มาจากไกลเลย มาจากไกลสวีเดนคุณแม่พูดได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ
คุณแม่มาอุดหนุนผลิตภัณฑ์หลังบ้านนะ วันนี้มาจากบ้านหนักไหนนะคะแม่
นอร์เวย์ค่ะ
นอร์เวย์บินโอ้โห มาไกลมาก
มากี่คนครับนอร์เวย์
มาคนเดียว
มาคนเดียวมาไกล
พอดีขอองค์ปู่เปิดเมืองให้มีสายการบิน
อ๋อ
ก็เลยได้ไปต่อที่สวีเดน นอร์เวย์ยังไม่เข้า อุชโลยังไม่เข้าค่ะ
อ๋อ
เครื่องมันยังไม่ถึง
อ๋อมาขอองค์ปู่
ขอองค์ปู่ให้เปิดเขาก็เปิด
เปิดไหม
3 ปีไม่ได้มาบ้าน
เปิดไหมเปิดไหม
ติด เปิด
เปิดนะโอ้นี่
ได้มา
แล้วทีนี้รอบนั้นไม่ได้เจอกันเนาะ
ครับผม
ใช่ใช่
ถือหน่อย
นี่นะ
ครับผม
ฝากไว้ตั้งนานแล้วเพิ่งได้
เพิ่งมา
คุณป้ารีวรีรัตน์นะคะ มอบให้ช่องหมวดฟื้น3กล่องนะคะ เป็นชาเนาะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้ช่องลุงหว่างกกอก2กล่องนะคะ ไม่อย่าเพิ่งน้อยใจนะ เดี๋ยว คุณป้า มอบให้อีกนะคะ อันนี้เราไม่เจอทั้งสองท่าน
เพราะว่าคนเยอะ
ค่ะ คนเยอะเราไม่เจอเนาะก็จะฝากย่าหนิงนะคะย่าหนิงเป็นธุระให้อีกแล้ว
เดี๋ยวทีนี้พอย่าหนิงได้แล้วนะคะย่าหนิงก็จะลาดตระเวนหาเขานะคะ เดินเดินเดินให้แจกวันนี้แหละไม่เกินวันนี้ย่าหนิงไปหาแจกโตเวลานี้เลย เดินไปแจกเดี๋ยวนี้เลย รับรองได้แน่ จ้ะ
ขอบคุณย่าหนิง
จ้ะ
มีสุขแล้ว พี่น้องไกลสำไดคนบอกไกลแสนไกลสุดโค้งขอบฟ้าคนบอกไกลสุดตาฟ้าไม่อาจกันใจคนบอกว่ามียังกันจิตเอาไว้ได้ บางคนกะคนโบราณก็ร้องเพลงว่าน้ำโขงไม่เคยขวางกันคนบอกว่ามียังจะขวางกันจิตขวางจันใจไว้ได้ที่เฮาสิมาเฮ็ดความดี ที่เฮาสิมาสร้างบารมีคู่กับลุงพลนี่ว่ามีหยัง สิขวางไว้ได้โอ้ยแม่น้ำตะหันใหญ่ไปเด้อ แม่น้ำหยัง แม่น้ำมูลแม่น้ำชี สิ่งเหล่านี้ก็ เป็นแค่แม่น้ำแต่ว่าไม่สู้อันหยังได้โอ้อันนั่นก็แดดฮ้อนอันนี้เพิ่นจังว่าว่านัตถิปัญญาสมาอาภาเพิ่นว่าแสงใดๆน้ำใดๆก็ไม่สู้น้ำใจของ FC ลุงพลเพิ่นบอกดันด้นมาจากต่างประเทศมาถึงเมืองไทยจนได้สาธุให้ FC ลุงทุกคนจากสามเทืองงามๆในกว่าจังแมนเป็นตาฮักเป็นตาแพงก็ดอกสาธุ สาธุ สาธุ สาธุอนุโม ทา มิ ก็ยังไม่ จะขออนุญาตถามลุงสักหน่อยหนึ่งว่าจะพร้อมแล้วหรือยัง
มีใครใหญ่กว่าเมียนะครับ
คำคมจากลุงพลนะคะ
นะ การที่เราจะเป็นสุภาพบุรุษนะครับเราต้องรู้จักให้เกียรติสุภาพสตรีนะครับซึ่งเป็นผู้ที่เดินเคียงข้างเราเสมอนะครับก็หนักนิดเบาหน่อยก็ต้องอภัยให้กันนะครับ วันนี้ก็ รู้สึกเป็นเกียรติ นะครับอย่างสูงนะครับที่มี ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่นับหน้าถือตาของ ชาวบ้านนะครับในทุกหมู่นะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจาก ท่านนายอำเภอนะครับได้ ส่งตัวแทนนะครับเป็นปลัดอำเภอมาเป็นประธานนะครับแล้วก็ผู้นำชุมชนท่านกำนันนะครับที่กำลังเดินทางมาหรือเดินทางมาแล้วก็ดีนะครับแล้วก็ FC ที่เดินทางมาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ตอนเย็นและก็ทุกๆเวลาที่เดินทางมานะครับก็ใช้ระยะเวลาในการเดินทางหลายสิบชั่วโมงก็มีนะครับเดินทางมาถึงเพื่อที่จะมาร่วมพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะครับณที่แห่งนี้ นะครับก็ รู้สึกปลาบปลื้มนะครับเป็นอย่างยิ่ง นะครับที่ ทุกท่านนะครับทุกคน ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองไทย หรือต่างประเทศนะครับ วันนี้ลุงพลป้าแตน ได้ถือโอกาสนี้นะครับ ใช้ วันที่9นะครับคือก้าวหน้าของปีนะครับเพื่อที่จะ เดินหน้าต่อไป นะครับ ผู้ คุณงามความดี นะครับที่ FC ทุกท่าน ได้เพียรสร้างสมนะครับ ทำทุกวิถีทางนะครับทำทุกอย่าง ที่จะนำพาให้ครอบครัวแล้วก็ญาติมิตรสหาย นะครับที่ร่วมทุกข์ร่วมสุข ได้มีโอกาสนะครับสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันนะครับ ทำเถอะครับทำความดี ยังไม่สายนะครับยังไม่สายที่จะ ทำความดีให้กับตัวเองนะครับ ย้ำนะครับการทำความดีต้องเริ่มที่ตัวเราก่อนเสมอ นะครับอย่าไปมองที่คนอื่นนะครับอย่าไปคิดแทนคนอื่น นะครับ